บ้านพักในอำเภอสทิงพระของนายชนนพัฒฐ์นาคสั้วสสเขตสี่สงขลาปิดเงียบค่ะแม้จะได้รับการยืนยันว่านายชนนพัฒฐ์พักผ่อนอยู่ในบ้าน ขณะที่เพจ Facebook ของนายชนนพัฒฐ์พบความเคลื่อนไหวไปเข้าร่วมกิจกรรมเที่ยวเกาะใหญ่ท่ามกลางชาวบ้านที่มารอต้อนรับจำนวนหนึ่ง ด้านสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงเผยแพร่มติคณะกรรมการยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับพนันออนไลน์ของนายชนนพัฒฐ์และพวกชั่วคราว ไม่เกิน เก้าสิบ วัน โดยนายวิทยานีติธรรมผู้ช่วยเลขาธิการปปงในฐานะโฆษกประจำสำนักงานปปงอธิบายค่ะว่าคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาที่สำนักงานอัยการสูงสุดแม้ว่าผู้เกี่ยวข้องจะยังไม่ถูกลงโทษก็เพียงพอที่จะทำให้มีการพิจารณาตามมูลฐานความผิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปอาศัยอำนาจปปงตามทรัพย์ยึดอายัดเอาไว้ตรวจสอบโดยทรัพย์ที่ถูกอายัดนะคะมีทั้งที่ดินรถเงินสดหลักทรัพย์ต่างๆและขั้นตอนหลังจากนี้ผู้ถูกกล่าวหาก็จะต้องทำหนังสือร้องขอให้เพิกถอนภายใน สามสิบ วันนับจากที่ปปงแจ้งและต้องชี้แจงให้ได้ว่าสิ่งที่ปปงยึดอายัดนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดค่ะ
การยึดอายัดเมื่อวานเนี่ยเป็นการยึดอายัดชั่วคราวไว้ไม่เกินเก้าสิบวัน ไว้ไม่เกินเก้าสิบวันนะครับเขาจะต้องมีหนังสือมาร้องขอให้เพิกถอนเนี่ยภายในสามสิบวันนับแต่ที่ปปงแจ้ง สิ่งที่เขาจะต้องขอให้ปปงเพิกถอนคือเขาต้องชี้แจงให้ได้ว่าทรัพย์ที่ยึดอายัดเนี่ย ไม่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐานอย่างไรถ้าเขาสามารถชี้แจงได้กรรมการธุรกรรมก็จะมีคำสั่งเพิกถอนนะฮะถ้าชี้แจงไม่ได้เนี่ยปปงจะต้องรวบรวมประมวลเรื่องส่งเรื่องไปยังอัยการเพื่ออัยการยื่นคำร้องไปที่ศาลแพ่งเพื่อให้ศาลแพ่งพิจารณามีคำร้องให้ทรัพย์ดังกล่าวได้ตกเป็นของแผ่นดิน
ด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับชี้แจงกรณีคดีของนายชนนพัฒฐ์ในฐานะหัวหน้าชุดจับกุมนะครับบอกว่าตำรวจ พี ซี ที สี่ ดำเนินคดีต่อเนื่องร่วมกับสามท้องที่ครับหนึ่งสภ.สงขลาครับแจ้งข้อหาพรบเว็บพนันและพรบฟอกเงินครับสองครับสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีพรบเว็บพนันและสามก็คือที่สน.เพชรเกษมนะครับมีการร้องทุกข์กล่าวโทษพรบเว็บพนันเพิ่มเติมซึ่งการจับกุมเป็นไปตามหลักฐานครับมีทั้งคดีแพ่งคดีอาญาครับ
หนึ่งก็คดีคดีฟอกเงินที่สภ.เมืองสงขลา สองคือคดี ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันที่สภ.หาดใหญ่ ซึ่งตรงเนี้ยทราบนะครับทราบจากผู้บัญชาของ สภ.เมืองสงขลาเนี่ยนะครับรายงานมาว่าในการสอบสวนเพิ่มเติมในคดีฟอกเงินเนี่ยตามประเด็นที่ท่านอัยการสูงสุดนะครับหรือผู้ได้รับมอบหมายสั่งให้สอบเพิ่มเติมเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วส่งไปแล้วนะครับ ส่วนคดีของสภ.หาดใหญ่ แจ้งว่าไม่เกินวันที่สิบห้านี้ก็คืออีกไม่กี่วันเนี่ย น่าจะสอบสวนเสร็จสิ้นและส่งไปให้ ท่านอัยการสูงสุดหรือผู้ที่รับมอบหมายพิจารณาได้ครับ
แล้ววันนี้ค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์ยังได้แถลงประเด็นที่ถูกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพาดพิงนะคะ โดยระบุว่าเนื้อหาบางอย่างหากทำให้เสียหายก็จะต้องใช้กฎหมายปกป้องตัวเอง ส่วนข้อสังเกตที่ใช้บ้านพระอาทิตย์เป็นที่แถลงข่าวนั้นพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าเป็นเพราะเห็นการทำงานของนายสนธิลิ้มทองกุลที่ให้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้มาโดยตลอดค่ะ